สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวัน นี้เรากลับมากับผมอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะไปเล่นเป็น เอเรนนะครับท่านผู้ชม ด่านนี้ผมไม่ค่อยถนัดนี่ เดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ ท่านผู้ชมแบบ ยากเนี่ยแบบว่าไททันเกิดเร็วมากครับท่านผู้ชมผมเลย เรนก็มี skill อยู่แค่นี้เลยครับว้ายกดผิดครับท่านผู้ชมกดผิด ทำไมดีนี่ ผ่านซอกตึก ก็เตะมันเลยครับท่านผู้ชม อุ้ยเชี่ยแล้วท่านผู้ชมเกิดจุดแล้ว โอเคท่านผู้ชมจัดการหนึ่ง นี่ไปไม่เห็นเลยนะ พุ่ง เรียบร้อยท่านผู้ชม จุ๊บจุ๊บจุ๊บคุณ นี่เนี่ย นี่เนี่ยท่านผู้ชม นั่นไงท่านผู้ชมผมไม่ค่อยสบายนะครับช่วงนี้ ก็อาจจะมีเสียงอะไรรบกวนบ้างนะท่านผู้ชม เอ้ย ผมว่าจะสีมือตกเป็นหนักนะท่านผู้ชมผมบอกเลย พุ่งไปท่านผู้ชมพุ่งไป พุ่งไป ออกไปท่านผู้ชม ขึ้นไปท่านผู้ชม ฉันไม่ได้ เดี๋ยวแบบนี้ นั่นไงลูกชม ปุ๊บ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 ผมให้ เบรก ปุ๊บ โอ๊ยไม่ได้เลย เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมจัดการเป็นหนึ่ง ไป เอ้ย กันไปกับเพื่อน เติมแก๊ส ปุ๊บปุ๊บ เป็นโซ่ ว้าย กดผิดอีกแล้ว ผมนั่งซกตึกเลยละท่านผู้ชม ผมกดผิดอีกแล้วท่านผู้ชมนี่จะเป็นไททันในภาค 4นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เลสู้กับ ไททันคอนศึกนะท่านผู้ชมมันเป็นไงล่ะ หลบได้ด้วย ท่านผู้ชมโดนเต็มๆสิ ไปสิ ผมก็ไม่อยากจะโม้นะท่านผู้ชม ผมเนี่ยเคยเป็นนักสำรวจมาก่อน เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่ผมจะเก่งเรื่องนี้นะ พุ่งไปไหนนะ หวยแล้วก็รีบหนี ผมเนี่ยเป็นนักสำรวจที่เก่งที่สุดแล้ว เมืองนี้ เมืองนี้ผมเป็นนักสำรวจที่เก่งที่สุด ผมเนี่ย ระวังหน่อย มันเห็นแล้วท่านผู้ชม จ้า โดนฆ่าท่านผู้ชมโดนฆ่าเลย นั่นไงขึ้นมาดูจากมุม รู้เรื่องจริงด้วย อาจจะมองไม่เห็นก็ได้ โอ้โห ขณะนี้ไปตรวจสายตามาจากไหนครับพี่ รีบหนีเลยท่านผู้ชม สตูนไม่รอเลยนะ โอ๊ยกดนวดมันมาแล้วเล่นไปหมดเลย มันอาจจะติดตึกนั่นไงท่านผู้ชมว่าแล้ว แต่มันก็ติดตึกแล้วขอจัดการให้มันก่อนละกันเล็งให้ดี เล็งให้แม่นแล้วก็ปิ้งเลย ปึ๊บจะได้ขึ้น เสียวเลยนะท่านผู้ชมเกือบไป พุ่ง ขึ้นเลยท่านผู้ชมขึ้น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 ฮึบพอย ฮึบพอย พุ่งไปเลยท่านผู้ชมนะ เหมือนนะท่านผู้ชม เชี่ยไม่โดนด้วยท่านผู้ชมเริ่มหนีเลยตัวนี้ พุ่งไปเลย น้องคิด เดี๋ยวท่านผู้ชม ก่อเฟียบ กระโดดใส่หน้า จ้าให้ เอาไงฮะเอาไงลุกขึ้นมาลุก จ้า เดี๋ยวหมดแล้วท่านผู้ชมหมดแล้วเจ็บ เดี๋ยวมันก็หมด เดี๋ยวไปหลบหลังนี่ ท่านผู้ชม นั่นว่าแล้วท่านผู้ชมขึ้นเลยรีบขึ้นเลยท่านผู้ชม ฮะ แต่ตัวนี้มันช่างอยู่ไร ไป นี่ เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมอีกหนึ่งตัว การจะเป็นหน่วยสำรวจมันต้องมีวิ มันต้องมีไหวพริบท่านผู้ชมไหวพริบ พริบจะให้ท่าน จับได้ท่านผู้ชม ไหวพริบมันเฉียบพลันของเรา เฮ้ย มันรู้ทัน แต่ไหวพริบผมดีมากเวอร์ ซุปเปอร์แบต20%อย่างนี้แล้วเหรอ บายนะท่านผู้ชม